สวัสดีค่ะ สวัสดีเข้าสู่ช่อง POP PY ชาแนล นะคะ วันนี้เราจะมาเดินถนนคนเดินนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปชมกันเลยนะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปกันเลย อันนี้ก็เป็นทางเดินทางเข้านะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นบ้านผีสิงนะคะ โห น่ากลัวมากๆเลยนะคะ แสงสีเสียงมาเลยจ้า ไปเลยนะคะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ว่าข้างในนั้นจะมีอะไรบ้างนะคะ มีของกินขายเยอะแยะนะคะ ผู้คนก็มาเดินนะคะ มาเดินดูของ เดิน อันนี้ก็เป็นชิงช้าสวรรค์นะคะ ใครเคยขึ้นไหม อันนี้ก็ที่ตักปลานะคะ ปลาสวยงามนะคะ ปลาตัวเล็กๆนะคะ ใครเคยตักไหมคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะคะ ทางเข้านะคะ นี่เราก็มาเดินเจอของทอดแล้วนะคะ เป็นแมลงทอดนะคะ ใครชอบนี่ต้องนี่เลย มีหลากหลายนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเส้นๆนะคะ กล่องละ 20 บาทนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ราคา กำลังดีนะคะ คนก็เยอะมากๆเลยนะคะ พี่ๆทุกคน ของกินเยอะมากนะคะ ราคาก็ กำลังดีนะ กำลังดีนะคะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินดูขนมนะคะอันนี้ เป็นขนมเบื้องนะคะ สีสันน่ากินมากนะคะ พี่ๆทุกคน นี่ค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอยทอดนะหอยทอดนะคะ หอยทอดแล้วแต่เราจะเอานะคะ หอยทอดหอยแมงภู่อย่างเดียวหรือว่าทะเลนะคะนี่โอ้ไฟลุกเลยนะคะนี่ ของแท้นะคะ เขาทำใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะพี่ๆทุกคน อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ มีทั้งเนื้อและหมูนะคะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก หันไปทางไหนก็มีแต่ของกินนะคะพี่ๆทุกคน อันนี้ก็จะเป็นนกนะคะนกกระทาหมุนนะคะ หมุนติ้วๆเลยนะคะนี่ค่ะน่ากินไหมคะ ตัวละ25 บาทนะคะอันนี้ เราก็เดินไปอีกนะเดินค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนหมึกนะคะหมึกย่างนะคะน้ำจิ้มรสเด็ดมากๆเลยนะคะอันนี้นะไม้ละ10 บาทนะคะทุกคน อันนี้ก็หอยทอดนะคะโอ้โฮกระทะใหญ่มากๆเลยนะคะทอดร้อนๆนะคะกรอบๆนะคะใครชอบกรอบๆนะคะนี่ค่ะกระทะใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็เป็น ไส้กรอกนะฮอทดอกนะคะ ชูชิก็มีนะคะนี่ค่ะชูชิคำละ10 บาทนะคะ มีแต่ของอร่อยๆนะคะทุกคนนี่ก็เป็นแมลงทอดนะนี่เขาเรียกอะไรอะ กินไม่เป็นอะ อย่าว่ากันได้ กินไม่เป็นได้ โอ๊ยนี่เยอะมาก มีเขียดทอดด้วยนะเขียดนะคะเขียดทอดด้วยนะคะเนี่ยเขียดแห้งทอดนะคะทุกคน น่ากินมากๆเลย คนก็เยอะนะคะคนก็จูงลูกจูงหลานนะคะไปเดิน หาของกินกันนะคะนี่ก็เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ นี่ พวกก็เดินบุนะคะเดินบุอย่างเดียวนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเลิฟนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นย่างนะ ชิ้นย่างขนมนะ น่ากินมากๆเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นยำนะคะ ไม้ละ 10 บาทยำฟรีนะคะ ไม้ละ 10 บาทยำฟรีนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกเอานะคะ กี่ไม้กี่ไม้ก็ว่ากันนะคะ นี่ค่ะลูกชิ้น ยำนะคะ ฟรีนะคะยำฟรีนะคะนี่ น่ากินนะคะนี่มะพร้าวอ่อนนะคะ แก้วละ 20 บาทนะคะ นี่ป๊อปปี้ไปซื้อมานะแก้วละ 20 บาทก็ อร่อยนะคะอร่อย นี่ ไปซื้อแล้วป๊อปปี้ก็เดินต่อนะเดินต่อ เดินให้สุดนะคะ เดินให้สุดว่าเขามีอะไรบ้างนะคะมีมาหลายวันแล้วนะคะ ถนนคนเดินนะคะ ก็ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นขนมจีนนะคะ อันนี้โซนนี้นะคะ คนก็เริ่มมานะช่วงเย็นประมาณ ทุ่มกว่าๆเกือบ2 ทุ่มนะคะ ที่ป๊อปปี้ไปนะคะอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะอันนี้ก็ หอยทอดอีกแล้วนะคะ กระทะใหญ่ๆนะคะนี่ก็ทำให้ร้อนๆเลยนะคะ หอยทอดนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวหลามนะคะ พี่น้องข้าวหลามน่ากินมากๆเลยนะคะฉ่ำๆเลยนะคะ หน้าเขาฉ่ำๆมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมนะขนมกะละแมนะ น่ากินมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่มีขนมนะคะของฝากนะ ขนมหม้อแกงนะคะอันนี้ขนมหม้อแกงนะคะ โอ้ดูนกดิหมุนติ้วๆเลย นกกระทาหมุนติ้วๆเลยนะคะทุกคน ตัวละ 25 บาทนะคะนี้ตัวละ 25 บาทนะร้อนๆเลยนะในเตา กำลังระบำเลยนะ กำลังเต้นระบำเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห่อหมกนะคะ ห่อหมกทะเลนะแต่ละหน้าหลายๆหน้านะคะนี่ หมูค่ะหมูทอดนะคะหมูทอดโอ้โหน่ากินมากๆเลยนะคะนี่ ฉ่ำๆมากๆเลยนะคะข้าวเหนียวร้อนๆเนาะแล้วกับจิ้มแจ่วนะคะ จะโอ้โหแซ่บมากๆเลยนะคะ ทุกคน เราไม่ชิมนะคะ เราไม่ชิมเราเดินอย่างเดียวนะคะ เราไม่ชิมนะคะ บุอย่างเดียวนะคะอันนี้ อันนี้ก็ท้ายๆ ก็จะมีเสื้อผ้านะคะ ซ้ายขวาก็จะมีเสื้อผ้าของเล่นของเด็กๆ นะคะ นี่เสื้อผ้าก็มีนะคะ นี่ของผู้หญิงของผู้ชายก็มีหมดนะคะอันนี้